สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ โอก็จะพามาชมรถที่โอจะปล่อยในวันพรุ่งนี้นะคะ เตรียมส่งมอบลูกค้านะคะ ก็คือคันนี้เลยค่ะ City ตัว SV สีดำ คันนี้เลยนะคะ วันนี้เอาแจ๊สนะคะมาจอดให้ดูเทียบข้างๆกันเลยค่ะ เผื่อลูกค้าท่านไหนนะคะกำลังลังเลค่ะว่า จะดูเป็น City หรือว่าจะซื้อแจ๊สดีนะคะ เดี๋ยววันนี้มาลองดูทั้งภายนอกภายในเผื่อจะตัดสินใจได้นะคะ ซิตี้คันนี้นะคะ อันนี้ตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ฟิล์มจะเป็น 60 รอบคัน ลูกค้าไม่เอาสเกิร์ตสปอยเลอร์นะคะ เปลี่ยนเป็นส่วนลด ตรงนี้สามารถต่อรองพูดคุยราคากันได้นะคะ ฟิล์ม 40 เอ้ย ขอโทษค่ะ ฟิล์ม 60 อาจจะดูมืดนิดนึง แต่จริงไม่ได้มืดขนาดนั้นนะคะ เพราะตรงนี้แสงมันไม่ได้เข้ามา เดี๋ยวลองดูภายในนะคะ จะเป็น two-tone นะคะ เป็นเบาะหนังแล้ว แผงข้างประตูก็เป็น two-tone เช่นกัน อันนี้ก็จะแถมเป็นคิ้วบันไดให้ มีกล้องหน้านะคะ บันทึกเหตุการณ์ค่ะ พร้อมกับเคลือบสีของพรีเมียมค่ะ 20 ครั้ง 5 ปี ภายในก็เป็นแบบนี้เลย ยังไม่ได้เอาพลาสติกหุ้มเบาะออกนะคะ ให้เห็นว่ารถใหม่จริงๆ ยังไม่ได้เอาออก เดี๋ยวลองเข้าไปชมภายในกันนะคะ ภายในนะคะ สตาร์ทรถมาแล้วนี่หน้าจอก็จะขึ้นแบบนี้เลย ในส่วนของหน้าปัดนะคะ ดูทริป ดูเลขไมล์ การอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะ ดูจากหน้าจอด้านนี้ได้เลย กดเลือกทริปจากด้านนี้ ปุ่มนี้ ปุ่มด้านใน หน้าจอนะคะ ทัชสกรีนก็จะรองรับตัว Apple CarPlay นะคะ สามารถเลือกคลื่นวิทยุค่ะ หรือว่าจะฟังจากบลูทูธได้นะคะ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ค่ะ ส่วนกล้องที่โอจะแถมให้ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ชัดนะคะ อันนี้จะรับประกันให้ 1 ปีค่ะ เรามาดูในส่วนของด้านท้ายรถกันบ้างนะคะ ก็จะมีเสาอากาศแบบครีบฉลามนะคะ มีติดจากโรงงานมาแล้วค่ะ แล้วก็ฝาท้ายเนอะ เดี๋ยวดูกันว่า กว้างใหญ่แค่ไหนข้างใน ท้ายกว้างมาก กว้างมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของแถมนะคะ ที่โอแถมให้ลูกค้ามีม่านบังแดด ชุดฉุกเฉินนะคะ ร่มแล้วก็ พวงกุญแจเป็นของแท้ทั้งหมดนะคะ โอเค ให้ดูท้ายนิดนึง ว่ามันสวยมากจริงๆ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปต่อกันที่แจ๊สเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูแจ๊สค่ะ มาแล้ว แจ๊สตัวนี้ก็จะเป็นตัว S นะคะ สีเงินค่ะ แจ๊สโฉมเนี้ยอยู่กับเรามาสักพักแล้ว จะบอกว่าขายดีมาก คือเดือนหนึ่งต้องมีขายแจ๊สตัวเนี้ย 2-3 คันอะคือขั้นต่ำนะ ยังไม่รวมทั้งโชว์รูมนะคะ อันนี้จะแต่อันนี้จะเป็นของเซลล์ท่านอื่นก็คือจะแถมตัวคิ้วกันสาดให้ลูกค้าด้วยติดฟิล์มเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูภายในกันนะคะ ที่เห็นเป็นไฟสีฟ้าๆนี้จะเป็นไฟส่องด้านล่างคอนโซลนะคะ หรือว่าเขาเรียกกันว่าไฟสองเท้าอันนี้ มันก็จะติดตอนที่เราเปิดประตูนะคะ อันนี้ก็เลือกสีได้สีฟ้ากับสีขาวนะคะ อันนี้แถมเบาะหนังให้ด้วย ดูคุณภาพเบาะหนังกันได้เลยนะคะ เบาะหนังสีดำเดินได้สีแดง สียอดฮิตค่ะ ปกติก็ได้ดำได้แดง ได้เทาประมาณนี้ สวยงาม เดี๋ยวให้ดูในส่วนของหน้าจอนะคะ ในส่วนของเรือนไมล์นะคะ เมื่อสตาร์ทรถมาแล้วค่ะ ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้เลยเป็นแบบสีส้มนะคะ เลขไมล์ค่ะ เลขไมล์รวม ดูจากด้านนี้ได้เลย เลือกทริปได้ ในส่วนของวิทยุตัวนี้ก็จะยังไม่มีหน้าจอนะคะ แต่ว่าจะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงจากโทรศัพท์ได้ค่ะ อันนี้แถมกล้องหน้าให้เหมือนกัน อันนี้จะเป็นดำล้วนนะคะ แตกต่างจากซิตี้เนาะ ซิตี้เมื่อกี้จะเป็น two-tone แต่เป็นเบาะหนังมาแล้ว อันนี้จะเป็นดำล้วนเลยออกแนวสปอร์ตหน่อย เอาละมาดูในส่วนของด้านท้ายรถกันบ้างนะคะ แจ๊สก็จะเป็นทรงนี้เลย ฝากระโปรงด้านหลัง อันนี้ตัวครีบฉลามมันจะยังไม่ได้มีมานะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือจะแถมให้ เสาอากาศแบบครีบฉลาม ฝาท้ายกว้าง กว้างเวอร์ กว้างมาก พับเบาะได้อีก แบบนี้เลยค่ะ ไม่มีแล้วนะยี่ห้อไหนที่จะพับได้เรียบขนของได้เยอะแบบนี้ พับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แบบนี้เลย ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นยางอะไหล่เนาะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะทาง City Turbo นะคะ เครื่อง 1,000 Turbo ค่ะ และก็ Jazz นะคะ เครื่อง 1,500 ค่ะ ลูกค้าที่กำลังเลือกกำลังตัดสินใจอยู่นะคะ สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับโอได้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ให้ที่หน้าจอนะคะ ทุกโปรโมชั่นนะคะ ได้แบบไหนมาเราจัดให้เต็มค่ะ เลือกไม่ถูกจริงๆ สวยทั้งสองแบบเลย ซื้อ2คันไปเลยค่ะ อย่างละคัน <laughs> โอเค วันนี้ต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ค่ะ ลูกค้าท่านไหนมีความสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วมันต่างกันตรงไหนอีก อยากขอดูรูปภาพเพิ่มเติม ดูวิดีโอเพิ่มเติม ยังไงสามารถโทรมาหาโอได้เลยนะคะ inbox มาได้ค่ะ หรือว่าจะ Line มาก็ได้ อยากให้รีวิวรุ่นไหนอีกสามารถแจ้งไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ โอประจำอยู่ที่ Honda พระราม 2 นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ